อนุทิน น้ำตาคลอ ซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมสละทั้งชีวิตให้ราชบัลลังก์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้า นาที ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เดินทางกลับเข้าทำเนียบรัฐบาล ภายหลังนำครม.เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน โดยให้สัมภาษณ์ว่า ครม.ทุกท่านได้รับพระราชทานพรและพระบรมราโชวาท ตนเชื่อว่า ครม.ทุกท่านมีความปลื้มปิติ และจะทำงานสนองพระเดชพระคุณ สนองพระมหากรุณาธิคุณอย่างสุดความสามารถ สุดชีวิต สุดสมองที่แต่ละท่านมีอยู่ ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตพวกเรา เมื่อถามว่าเห็นระหว่างการสัมภาษณ์ครั้งนี้ นายกน้ำตาคลอมีความในใจอะไรหรือไม่ นายกกล่าวว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สามัญชนอย่างตนพึงจะได้รับ และไม่มีทางทำอะไร นอกเหนือจากทำคุณงามความดีให้กับประเทศและประชาชน ตามพระราชดำรัสที่ได้รับสั่งไว้ เมื่อถามย้ำว่าเรียกได้ว่าสละทั้งชีวิตและทุกอย่างใช่หรือไม่ นายกกล่าวว่า สละทั้งชีวิตให้ราชบัลลังก์ทำมานานแล้ว และยังจะทำต่อ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม